ปาดบัดที่โท ที่ทำงานโหดแท้เนี่ย ที่ทำงาน โหดเกิน ปีนเขาขึ้นไปเลยเนี่ย ปาดที่โท ได้ยินเสียงรถแล้วครับผม โอ้ย เดี๋ยวชมบรรยากาศก่อนครับ นู่ เขาครับเป็นเขาเลย เขาทั้งนั้นนะครับนู่ทางขึ้นไปทำงาน ปาดโหดจริง โอ้ยเนี่ยรอยครับรอย เท้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแคทแหละพี่น้อง ปาดติโท ลูกพี่ขึ้นมาทำงานได้ไงเนี่ย ชันกิ๊บเลยครับ ไอ้คนเดินก็เหนื่อยละบัดเนี่ย ปาด อู้ ตายตายตายเดินแบบนี้นั่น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 เห็นแต่ฟันโน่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 น เห็นแต่ฟัน โอ้ ไอ้บุงกี้หนึ่งจุดสามบอกเลยหนึ่งจุดสอง ไปดูกัน โอ้ พอด นู่ บรรยากาศ อู้ ฝนตกนี่ลื่นเลย ชันมากนี่ทางขึ้นไปทำงานครับ โหดเกิน ไอ้คนเดินก็เหนื่อย ปัดที่โท อู้ จังหวัดไหนเนาะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเจอรถเดี๋ยวค่อยรู้ครับว่าอยู่จังหวัดไหน อู้ มาไกลเลย มาขลุงเลยนะครับ มาขุงมาขุงมาขุง ไม่รู้อำเภอไหนละมาขุง ป๊อด ก็ไม่เห็นงานสูงแต่ลูกพี่ อู้โน่นโน่นโน่น ฟันปีศาจ ป๊อด เหตุงานยอดเขาเลยเนี่ย ป๊อดนี่แหละคลิปแรกรถใหม่ของผม ได้เจอตัวเป็นแล้วบาดเนี่ยกับแคทคันใหม่ของลูกพี่เนี่ย อ่า ป๊อดดิโท เหตุงานสุดยอดโพดเนี่ย เห็นอยู่ปลายเขาเลยเนี่ย โหดโหดโหด โอ้ย ยอดเขาอีหลีของแท้อีหลีตัวนี้ โอ้ คุ้ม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  มาโคตรคุ้มเลยบาทเนี่ย โอ้ เอา <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้าเม็คโคสเมิร์ก Excavator นะครับผม คลิปนี้พามาเบิ่ง Cat ครับ Cat สามสองสาม New Logo ครับ เบอร์สิบเอ็ด เอ นะครับคันใหม่ของอาจารย์บอย ทีมงานก็เลิกป๊อดบุ่งกิ้งใหญ่แต่เนี่ย กำลังตัดเขาครับ โอ้เจอต้นเป็นอะไรไงครับเลี้ยเนี่ย โอ้ สุดๆครับใหญ่ครับ โอ้ใหญ่กว่าคันเก่าเลยใหญ่กว่าสามสองศูนย์ นี่นี่ สามซาครับสามซา อู้ ต้องมาเจอตัวมันเป็นครับถึงใหญ่ครับนี้นี่พี่น้อง ปัด ว่าคันเก่าใหญ่เลยมาเจอคันอีกง่ายใหญ่เข้าไปอีก อยู่บนยอดครับบนยอดเขา นะครับตอนนี้เดินทางมาไกลกว่าจะถึงก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงหนึ่ง <laughs> อย่าใกล้อย่าใกล้ ดินสวยๆ สวยครับกระดอดินเนี่ย งานฝีมือต้องเป็นอาจารย์บอยครับ เอ้เน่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  ทักทายสวัสดีครับผม โอ้ ฝั่งนั้นคูปตาเล็กครับ โอ้ บุ้งกีใหญ่ครับกะลีเนี่ย แต่งรอแต่งซิ่ง แต่ลูกพี่ปวดขี่ลูกพี่จะไปขี่แท้เนี่ยอยู่สูงแต่เนี่ยคนเห็นมาแล้วไม่มีที่ลบเนี่ย อุ้ยจัดเต็มอุ้มครับพี่น้อง ถือว่ามาเจอของสวยครับวันนี้ชุดแต่งโครเมียมเลยนะครับ พวกกันสายไฟกันอะไรหลายๆอย่างโน่น เอไกเลิกครับสามสองสาม จี ซี New Logo นะ อด มุงกี้ใหญ่ครับกะลีตัวเดียว ลูกพี่ขับรถรักษาดีรถยังใหม่เก็บเลย บรรยากาศโคตรสวยครับ อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เน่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  <laughs> อย่าอย่าลูกพี่ <laughs> อู้ พะโลพะโล ออด สุดๆดีเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีฉากโชว์ให้เบิ่งครับมาเนี่ย เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้วานดิน รอบรอบนี้เลยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว กับคันไหนก็สนุกคันนั่น สุดยอดครับพี่น้องอุ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ยอยู่บนเขามาเนี่ย โอ้ย จัดเต็มอุ้มเต็มมุงกี้คักลีเนี่ย ตาแมคโครสเมือง excavator ครับมื่อนี้พามาเบิงแบบ จุอกจุกใจนะครับพี่น้อง สุดๆครับกับบรรยากาศแบบนี้หาบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ ปาดทิโท โอเคครับพี่น้อง ทักทายกันครับสวัสดีกันครับโอ้ เอาเอาเอาว่าเด้ เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันเอาคลิปสนุกสนุกก่อน สวัสดีครับ